KruJazzGameTV.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับสู่รายการ KruJazzGame นะฮะก็ขอโทษทีหน้ามืดไปนิดนึง ก็ ตอนนี้ท่านอยู่กับ เกม PSP นะครับ ซึ่งก็คือเกม Kingdom Hearts นั่นเองนะครับ Birth by Sleep นะฮะ ก็โทษทีครับ ยังไงเดี๋ยวรับชมกันนะฮะ ก็ไม่ได้เปิดกล้องเลยไม่เคยเปิดกล้องเลยครับครั้งนี้ครั้งแรกที่มาเปิดกล้องก็ยังไงก็ รับชมนะฮะ เอาเริ่มเกม New Game ครับมี Beginner Standard Power กับ Critical ครับ Standard ครับ <laughs> จ้า Standard จ้า โอเคครับ Kingdom Hearts นี่เคยเล่นตอนสมัย เครื่อง Play 2 นะฮะ แต่ว่า ตอนนั้น ก็เล่นได้ดีอะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้นะ <laughs> ใน PSP ไม่เคยเล่นครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่น นะหลังจากนี้ก็พยายามจะเปิดหน้าอย่างเงี้ย ถ้าทำได้เรื่อยๆนะครับ อันนี้ลอง ใช้มือถือถ่ายแยกกัน เดี๋ยวผมต้องมานั่งแปะ นี่คือฉากแรกที่มันกระตุกเมื่อกี้นะครับ เสียงเกมอาจจะดังนิดนึงฮะแต่ว่ามันเป็น emulator ครับผมเบาเสียงมันไม่ถูก อ๋อโอ้ โอ้โห โอ้โห อ้อ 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 <laughs> เพลงมันมีเพลงจะโดนลิขสิทธิ์ปะเนี่ย <laughs> ห่วงอย่างเดียวตอนนี้คงห่วงลิขสิทธิ์มากฮะช่วงนี้คลิปโดนแม่งเกือบทั้งช่อง ก็ถ้าเกิดใครเคยเล่นนะครับตอน ผมว่า เกม Kingdom Hearts เนี่ยมีความเกี่ยวข้องในหลายๆเรื่องของร่างกายจิตใจและวิญญาณนะฮะเพราะอย่างศัตรูของภาค ศัตรูภาคแรกก็เป็น อะไรนะ Heartless ใช่ไหมครับขาดไม่มีหัวใจใช่ไหมฮะ ภาค2ก็ Nobody ใช่ไหมครับ ก็นั่นแหละฮะผมว่ามันน่าจะ เกี่ยวกันนะฮะ โอ้โห ว่าโดนลิขสิทธิ์เพลงแน่เลยเนี่ย งั้นผมขอตัดเลยแล้วกันนะครับจะได้ ขออนุญาตนะฮะเพราะว่า ห่วงจริงๆ โอเค ยังไงเนี่ย อะไรวะ โอ้หมู่บ้าน แล้วก็มีโซลิดสเน็กยืนริมหาด ไม่ใช่แล้วฮะ เฮ้ย อะไรอ่ะ คนคนนี้คือ โอ้พระอาทิตย์สวยใช่ไหมฮะ
This world is just too small.
โลกนี่มันช่างเล็กเหลือเกิน อ้าว เฮ้ย มีการสื่อสารเล็กน้อยนะฮะ ภาพก็ประมาณนี้ครับ มันเป็น PSP นะฮะ อันนี้ใช้ Emulator เล่นนะครับผม พอดีเดี๋ยวเกมใน Steam ไว้เดี๋ยวผมมีตังค์ซื้อเกมใหม่ๆก่อนนะครับ ค่อยว่ากันนะ ก็เดี๋ยวตอนนี้จะสลับ2เกมนะ คือ เกมนี้
There, you see,
Heart Lock ไอ้ Kingdom Hearts นะครับแล้วก็
an empty world, like a prison.
อีกเกมก็ Third Birthday นะครับ
I imagine you will be right at home.
พระเอกภาค PSP นี่เป็นใครฮะ ล็อกซัสหรือเปล่าหรือว่า ใครวะ ใครอะ เฮ้ย where am I เฮ้ย นี่ฉันอยู่ไหน นั่นใครอะ ใครอยู่ตรงนั้น โห สว่าง สว่างจ้าหมดเลย มันจ้าซะเหลือเกิน พระเอกเราล่วงลงมาแล้ว อะไรอะ ล่วงไปไหนฮะ โอ้ ภาพสวยนะฮะ เอาจริงๆ สำหรับ PSP ถือว่า นี่อลังการเนอะ ถ้ามีเสียงพัดลมเข้าก็ขอโทษด้วยนะครับ พอดีเปิดพัดลมไว้ I'm a blind นะฮะ New Heart
But this is...
แต่นี่คือ
Why are you in my heart?
ฮะ ทำไมฉันอยู่อะไรหัวใจ I saw the shining in the distance and follow it here.
Yeah. That was my light.
ใช่ นี่แสงของ ฉัน
But my heart is fractured.
แต่จิตใจของฉันมันอะไรเนี่ย
And now,
อ๋อ
the little I have left is slipping away.
มันแหว่งไปนะฮะ เหมือนกับว่าหัวใจของฉันมันหายไป
Huh?
ประมาณนั้นหรือเปล่า ไม่แน่ใจครับ แปลมั่วนะ เฮ้ย มาแล้วเว้ย อ้าว เต็มแล้วครับ
Right. Thanks.
อะไรอ่ะอยู่ก็ขอบคุณ และตอนนี้ก็ได้เวลาที่ตื่นขึ้นแล้ว เราทั้งหมดต้องการคุณ
Open the door.
เปิดประตู อะไรอ่ะ เปิดประตูอะไรฮะ เปิดประตู ประตูไหน โอ้ยรูปมาแล้ว เนี่ยความสวยงามอยู่ตรงนี้ฮะ หน้าตาพระเอกดูเฉยชามาก ไม่มีแววตาอันสวยงาม ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ ไม่จริง <laughs> เอาฮาครับ เอาฮา นี่ โอ้ เท่ว่ะ เฮ้ย คราวนี้แม่ง อ๋อ พระเอกคนละคนเลยนะฮะ หน้าตาไม่คุ้น อ๋อ เมื่อกี้เป็นในความฝันเรานะฮะ ไอ้แก่นี่พาเรามาตรงนี้ ฝึกแล้วครับ โอ้ คีเบตสวยจัง เฮ้ย คีเบตเท่ว่ะ เท่กว่าล็อกซัสอีกนะ เท่กว่าล็อกซานอีกฮะ ชื่อล็อกซานหรือเปล่าไม่รู้ภาคแรก นี่ครับ ไปแล้ว Open the door เปิดประตูครับ โอ้คีเบตสวยมาก ตื่นแล้วผม เฮ้ย ดวงตาเริ่มมีประกาย อ๋อ แสงจากข้างบนครับ เดี๋ยวใส่รูปวิดีโอผมนี่ผมต้องไปเพิ่มแสง <laughs> ใช้มือถือมืดมาก แต่ก็ดีครับ เหมือนจับเวลาเกมไปด้วยมันมีเวลาขึ้น บอก ตรงเนี้ย มีเวลาบอกของมือถือเวลาอ่านครับ เฮ้ย ฟื้นแล้ว เราฝันเห็นอะไรครับเนี่ย พระเอกคนนี้ก็ดูเท่ดีนะฮะ ก็เหมือนมีด้านมืดด้านสว่างอยู่ในคนเดียวกันเลยนะ ชุดเป็นขาวดำ เฮ้ย ดาวตก
Meteor shower!
อ๋อ ฝนดาวตก เหมือนพระเอกจะชอบดวงดาวนะฮะ เอาแล้วประตูเปิดแล้วครับผม Land of the Departure ใช่ไหม Departure โอเค โอ้เพลง วิ่งมาแล้วพระเอก โอ้โห ชุดบลิงบลังมาเลยนะ
I can't see much from here.
อันนี้ที่เห็นเป็นเบลอๆนี้อาจจะเป็นเพราะนี่ครับ อาจจะเป็นเพราะ ใช้ emulator ครับ ภาพเลยออกมาแบบ มีจุดผิดพลาดบ้างอะไรเงี้ย โอ้แต่คีเบตเท่ครับท่าถือคีเบตก็เท่
Oh.
เพื่ออะไรอ่ะ
I've got time to spare.
กด X โจมตีวงแหวนเหล่านี้
Yeah! Ah, yeah!
นี่ คอมมานด์เด็กพัดสามเหลี่ยม
What? You want a piece of me too? Gotcha!
อ๋อเปลี่ยนท่าครับ
Win!
อืม
Run! Yeah! Up! Win!
อ๋อเขาจะมีเกรดกำหนดครับ
Come on! Yeah! Run! Run! Run!
อ๋อเราล็อกเป้าอย่างนี้ได้ครับ อืม ล็อกเป้าแบบล็อกเลยครับได้ มันมีล็อกชั่วคราวแล้วก็ล็อกเต็มนะ ขีบ อ๋อเหมือนเป็นการสอนไปด้วยในตัวนะ ไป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  เฮ้ยบ่อน้ำ หรือเปล่า เฮ้ยทางนี้ป่ะ นี่ เปิด Sliding Dash
Wait, what am I messing around here for? I'm gonna miss the meteor shower.
อ๋อฉันจะไปทั่วนะ รอแป๊บอะไรเงี้ย Command Deck ครับ อ๋อเขาจะให้เราใส่ท่าครับ จำมีแล้วอ่ะ Movement ไม่ใช่นะฮะ อ๋อนั่นไง Sliding Dash Quick Blast Level 3แล้วอะฮะ เอา Arrow ออกได้ไหม เออ เม อะไรเนี่ย ใส่ไม่ได้เลยนะฮะ Command นะครับ Finish ทำไม่ตายครับ อันนี้ยังไม่มีท่าอื่นนะฮะ มันจะมีของซ่อนไหมเนี่ย โดยหลักการแล้วผมเป็นคนแบบ <laughs> ชอบรื้อค้นด้วยนะฮะ โอ้มีกระตุกนิดหน่อย เอาละครับถึงแล้ว เราจะได้ดูฝนดาวตกดังใจไหมเนี่ย
Wow.
ว้าว โอ้สวยนะฮะ ฝนดาวตกไอ้ดาวตก <laughs> โอ้นอนดูเลยนะนี่พระเอกตาเป็นประกายมากครับ
Why does it seem so familiar?
ยังไงวะ งงนิดนิด เอาหลับเฉย ไม่กลัวมั่งเลยเลยไงวะเนี่ยมาหลับ เอ้าใครวะ
Whoa!
โอ้ ตกใจครับ
Give me a break, Aqua.
อ๋อชื่ออากวา นะฮะ
Then, you hopeless sleepyhead.
น่าจะเป็นเพื่อนกัน
You know, you should have at least brought a blanket.
But did I dream that place up? It really felt like I'd been there before, looking up at the stars. <sighs>
Except you've always lived here with us.
Yeah. I know.
เมื่อกี้วิดีโอหลุดไปนะฮะ สงสัย ที่ไม่พอครับ พอดีผมเก็บวิดีโอไว้อีกฮะ
Hey, Aqua.
Hmm?
You ever wonder what stars are? Where light comes from?
แต่งงนะทำไมไม่ใส่หูฟัง ผมชอบฟังลำโพงมากกว่าครับหูฟังผมรำคาญหู
Hmm. Well, they say.
เดี๋ยวไม่มีหูฟัง ดีๆก่อนจะใส่ละ
That every star up there is another world.
Huh?
Oh,
ใครมาอีกเนี่ย
Terra.
เชอร่า
Yep. Hard to believe there are so many worlds out there besides our own.
โอ้ภาคนี้เท่ตรงชุด ใส่เนอะ มีเกาะหลงเกาะอะไร
The light is their hearts, and it's shining down on us like a million lanterns.
What? I don't get it.
What อะไรฉันไม่เข้าใจ
In other words, they're just like you, Ven.
What does that mean?
You'll find out someday, I'm sure.
คุณพูดเรื่องอะไร
I want to know now.
You're too young to know now.
Quit treating me like a kid.
Hey, what are you laughing at?
I can't help it.
หัวเราะ อะไร ครับ
You two would make the weirdest brothers. <laughs>
Huh?
Huh?
เอาอารมณ์ประมาณเหมือนพี่น้องกันเลยทะเลาะเหมือนพี่น้องกันอะไรอย่างงี้นะ แปลมั่วอะไรก็ขอโทษด้วยนะ บางทีผมก็เดาๆเอา ในภาคนี้มันไม่มีเพื่อนร่วมรบอ่ะ แบบเป็นตัวในวอลดิสนีย์อะไรเงี้ย ภาคก่อนๆจะมีนะ อย่างที่ผมเล่นใน PlayStation 2ตอนนู้นก็ มีนะ มีพวกโรนัลมีแจ็ค
Oh, yeah.
อะไรเงี้ย แจ็คไนท์แมร์
Terra, you and I have our Mark of Mastery exams tomorrow.
Nightmare Before Christmas นะครับ อะไรพวกเนี้ย
I made us good luck charms.
เฮ้ย ทำสร้อยคอมาให้ด้วย
Whoa.
Here.
สวยเนอะ
I get one too?
Of course. One for each of us.
Yeah.
Somewhere out there, there's this tree with star-shaped fruit.
ถือว่าใน PSP ถือว่าเกมนี้ทำได้ ดีนะ
And the fruit represents an unbreakable connection.
กราฟิกสวยแล้วก็
So as long as you and your friends carry good luck charms shaped like it,
ดูครับตัวละครอะไรก็ ดูดีไปหมดนะ อย่างนั้นมันจะนิ้วเหลี่ยมๆ
nothing can ever drive you apart.
แต่สวยนะ
You will always find your way back to each other. Technically, I think you're supposed to make them with seashells,
เพราะด้วยความที่มันเป็น กึ่ง การ์ตูนด้วยละมั้งครับ
but I did the best with what I had.
มันก็เลยอย่างนี้ได้นะ
Boy, sometimes you are such a girl.
Hey, what do you mean sometimes?
So this isn't a real good luck charm?
Well, that's yet to be seen. But I did work a little magic on it.
Really? What?
มันมีเวทมนต์เล็กๆอยู่ในนั้น
An unbreakable connection.
อ๋อ เหมือนเราจะติดต่อกันได้นะ อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า นี่ Wayfinder Wayfinder Allow the Dimension Link อ้าว เป็นลิงก์จริงด้วยฮะ ไว้เชื่อมต่อกันครับ
Well, tomorrow's the exam. Anybody want to spar?
I can take you.
อ้าว ให้กูฝึกกับมึงเหรอ เฮ้ย เราเล่นตัวนี้เฉยเลย อ๋อ นี่ บล็อก
Quit going easy on me. You're not gonna win unless you stay on the offensive.
นี่ โอ้ย โอ้ย นี่ เป็นไง นี่ Using command attack อ๋อ จริงๆ เมื่อกี้เราต้องใช้ทำให้ตายนะฮะ แต่ว่า
Well, that works fine if you're fighting one-on-one, but you need to know how to handle a crowd, too.
เหมือนเราจะไม่ได้กดใช้ เฮ้ย ผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิง โอ้แต่ชอบท่าถือดาบพระเอกว่ะ Hold down Use point circle อ๋อ
Okay, let's wrap this up.
Choose character for the fight เทราอ๋อ สรุปชื่อตัวเอกชื่อเวนตัสนะฮะ นี่ โอ้ มีอย่างนี้ด้วยนะ มีชาร์จยิงอย่างนี้ด้วย
Told you I'm good.
จะทดลองอีกไหม ไม่ละ ไม่จำเป็นละ โอ้แต่เกมแม่งเจ๋งนะ
Trust me, you guys are ready. You're gonna clean up at the exam tomorrow.
I hope it's that easy.
It's like the master said, power is born within the heart. When the time is right, you just need to look inside yourself and you'll find it there.
อ๋อ พรุ่งนี้จะเป็นวัน สอบนะฮะ During travel you can find new อ้าว เป็น ability นะฮะ น่าจะเป็นแบบท่าใหม่
Oh, we don't want to lose track of stuff that's happened.
เดินไปที่แสงแล้วกด X นะฮะ อ๋อ save menu เปล่า นี่ไงครับ save เย้ เซฟเรียบร้อยครับผม
Hey, we're gonna head back.
Yeah, me too.
กลับกันหรือยัง โอเค ไปแล้ว โอ้โห ภาคนี้ต้องบอกว่าตัวละครเท่ดีนะฮะ ชอบชอบชอบ
Together. Always.
That would be the last night we ever spent beneath the same stars.
เฮ้ย มิกกี้ มิกกี้ โอ้เซิร์ฟหนังสือมาเลยฮะ โคตรโหด อ้าว มิกกี้โดนดูดไปแล้ว จะอะ อ้าว อ๋อ มิกกี้อยู่กับพ่อมด ที่เป็นเจ้าของบ้านนะครับ ถ้าเกิดใครได้ดูใน พวกมิกกี้เมาส์แฟนตาซีอะไรอย่างนี้นะ
Mickey, I cannot shake the feeling something terrible is about to transpire.
แต่มิกกี้ตอนภาคใน PLAY 2นี้ อย่างเท่นะฮะ ต้องบอกเลยว่าโคตรเท่มิกกี้เมาส์ ยังถือดาบ 2เล่มด้วยนะ อย่าบอกว่าเราเลือกตัวละครนะ In this game you choose one character อ๋อ จริงด้วยครับ แล้วจะมีเนื้อเรื่อง อะไรก่อนดีครับ โอเคงั้นเดี๋ยวไว้ค่อยมาเลือกกันนะฮะ ไว้จบเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้เนื้อที่โทรศัพท์เต็มแล้ว ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าครับกับ Kingdom Hearts เราจะมาเลือกเนื้อเรื่องกันว่าเอาอะไรดี ยังไงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ว่าอยากได้ตัวไหนยังไงแล้วเดี๋ยวผมจะเลือกตัวนั้นแหละ โอเคนะ ไว้เจอกันครับ บายบี อย่าลืม subscribe นะ